ผู้อำนวยการสถานศึกษาต้นแบบ นายสุรชัย จำเนียรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุดตาสา ลองตองประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 นายสุรชัย จำเนียรกุล เกิดวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2521 ปัจจุบันอายุ 46 ปี ปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง นายสุรชัย จำเนียรกุล ได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ และรายงานผลอย่างเป็นระบบ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ประยุกต์ใช้ในการสร้างและพัฒนากิจกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและสถานศึกษา
ข้าพเจ้านายสุรชัย จำเนียรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุดตาสา แรงบันดาลใจในการมาทำงานด้านบริหารในตำแหน่งผู้อำนวยการ เกิดจากการที่เราอยากเห็นเด็กเขามีความสุขในการเรียน การมาโรงเรียนครับ ได้พบได้เจอการศึกษาที่ดี มีการจัดการศึกษาที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้นะครับ ก็โรงเรียนบ้านตะกุดตาสานะครับ มีชุมชนที่ดี มีผู้ปกครองที่ดี คุณครูที่น่ารักนะครับ ได้บริหารจัดการการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับ มีการเตรียมการสอนการเรียนที่ดีในแต่ละชั้น ในส่วนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงที่ 6 ครูครบชั้นเด็กมีการเรียน มีการมาโรงเรียนที่ดี ซึ่งผมก็มีความสุขในการทำงานณจุดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ นายสุรชัย จำเนียรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุดตาสา ลองตองประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ